สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโอนิสสันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอพามาชมนาวาร่าคิงแคปรุ่น E ตัวเตี้ยนะคะ รับส่วนลดพิเศษท้ายคลิปค่ะ ก็ชมตัวรถไปแล้วนะคะ คันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ ส่วนลด 100,000 บาทไปเลยนะคะ ถ้าใครสนใจส่วนลดดีๆแบบนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ